สี่นิสัยผลักเงินและสิ่งดีๆออกไปจากชีวิตค่ะ ถ้าคุณมีสี่นิสัยนี้นะคะ คุณจะผลักสิ่งดีๆ และก็ผลักเงินออกไปจากชีวิตมหาศาลเลยนะคะ คือข้อหนึ่งค่ะ คือนิสัยไม่รักตัวเอง การที่คุณคิดลบกับตัวเอง วันๆคิดลบกับตัวเอง คิดลบกับคนอื่น คิดว่าถ้าฉันทำแบบนี้คนอื่นจะคิดยังไง ถ้าฉันทำแบบนี้คนนั้นจะคิดยังไง คือการที่คุณคิดแย่ๆกับตัวเอง แล้วคิดแย่ๆกับคนอื่นเนี่ยนะคะ คือนิสัยไม่รักตัวเอง แล้วนิสัยนี้เนี่ยมันจะผลักเงินและสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตด้วย ข้อสองนะคะคือ ไม่ยอมเตรียมตัวเพื่อเปิดรับโอกาสที่จะเข้ามาถึง คือการที่คุณคิดว่าโอกาสเนี่ยมันเป็นเรื่องฟลุกถ้ามันเข้ามาเดี๋ยวฉันก็ค่อยคว้ามันไว้ก็ได้ คือถ้าหากคุณคิดแบบนี้นะนาชาบอกเลยว่า คุณไม่สามารถคว้าโอกาสไว้ได้แน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าโอกาสเข้ามา มันจะไปหาคนที่พร้อมกว่าคุณ คุณเก็ตไหมคะ ถ้าหากว่าโอกาสมันเข้ามา มันจะไปหาคนที่เขาฝึกฝนมากกว่า คนที่เขามีทักษะมากกว่า คนที่เขาเก่งกว่า คุณเห็นไหมคะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยวันๆคุณไม่ได้ฝึกอะไรเลย คุณไม่ได้พัฒนาตัวเองอะไรเลย คุณไม่ได้มีทักษะเพิ่มเลยเนี่ยพอโอกาสมันมาถึง มันจะไปหาคนที่พร้อมกว่าแทน แล้วพอทีนี้พอคุณพลาดโอกาสนั้นน่ะ คุณจะไปโทษใครไม่ได้นะ คุณจะไปโทษโชคชะตา โทษนั่นโทษนี่ไม่ได้ คนเดียวที่คุณจะต้องโทษคือตัวคุณเองค่ะ ที่คุณไม่ฝึกไม่พัฒนาไม่หาทักษะเพิ่มเลย และนิสัยที่สามนะคะก็คือเจออะไรก็มองว่ามันแย่ไปหมด คือทุกคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะคะ เราทุกคนจะต้องเจอบททดสอบ เราจะต้องเจอเหตุการณ์บางอย่างที่มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะ ถ้าหากว่าคุณมองอะไรก็แย่ไปหมด สุดท้ายคุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยค่ะ แทนที่คุณจะมองว่าเหตุการณ์นี้มันจะทำให้ฉันเติบโตได้ขนาดไหนบ้าง เหตุการณ์นี้ถ้าฉันผ่านมันไปได้อะ ฉันจะเก่งขึ้นขนาดไหน ฉันจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นขนาดไหน ฉันจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งขึ้นขนาดไหน คือถ้าหากว่าคุณมองแต่เรื่องแย่ๆในเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ย สุดท้ายคุณจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสี่ คือนิสัยมีข้ออ้างตลอด เจอนั่นก็มีข้ออ้าง เจอนี่ก็มีข้ออ้าง จะทำอะไรก็หาข้ออ้างตลอด เดี๋ยวรอแรงบันดาลใจก่อน เดี๋ยวรอให้มีเงินก่อน เดี๋ยวรอให้คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยก่อน คือการที่คุณคิดแบบเนี้ย จนวันสุดท้ายของชีวิตคุณก็ไม่มีทางได้ลงมือทำอะไรแน่นอน วันสุดท้ายของชีวิตคุณจะหันกลับมาแล้วคุณจะเสียใจมากๆ ที่คุณไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่อยากทำ คุณไม่ได้ลงมือทำในสิ่งที่มันเป็นสิ่งดีๆในชีวิตอะ สี่ข้อนี้นะคะ นิสัยทั้งสี่ข้อเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ผลักเงินออกไปจากชีวิต มันจะคอยฉุดรั้งคุณไม่ให้คุณก้าวหน้า ลองเช็คตัวเองดูนะคะ